ณ บัดนี้ ขอน้อมนำทุกท่านเข้าสู่ การแสดงประกอบแสงเสียงและสื่อผสม เรื่อง 180 ปี ชัยชนะท้าวสุรนารี ที่กองทัพนครราชสีมา ยกไปเมืองขุขันธ์ ณ วันอาทิตย์ เดือน 3 แรมตึก บุกเข้ายึดเมืองนครราชสีมาอย่างง่ายดาย พร้อมทั้งจับทุกผู้ทุกคนชาวโคราชเป็นเชลย
จับพวกมันไปเป็นเชลยให้หมด
ดินที่กินที่อยู่อาศัย เมืองโคเหมือนดังร่มโพร่มไทร อำลาด้วยความอาลัยตัดใจ
ข้าศึก
ไปก่อน
ควบคุมเชลยชาวโคราช
โอเฮ
เยี่ยงทาส
โอเฮ
โดยกวาดต้อนผู้คน
โอเฮ โอเฮ
ออกจากเมือง
โอเอ
มาตั้งอยู่บ้านหมื่นไวย แล้วเลื่อนมาตั้งที่บ้านปราสาทแขวงเมืองพิมาย
ย เสียดายบ้านเรือนเคหา
เพื่อมุ่งตรงไปยัง
เสียดายฟูกเตียงเบาะหมอน
ทุ่งสัมฤทธิ์
ไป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 เดินเร็วๆอย่ามัวอิดออดเดินไป
แส สังเหมือนดังนกบินสิ้น
น้ำตาของแผ่นดิน
คอน ไม่มีที่กินที่นอนตัดใจจ
รินไหล เมื่อข้าศึก ให้คนไทย
ร
ลากเกวียนแทนวัวควาย
จำลา โอ
และเฆี่ยนตีทำร้าย
เฮ โอเฮ
มิหนำซ้ำ
โอเฮโอเฮโอเอ
น้ำและอาหารก็ยังขาดแคลน ลูกร้างพ่อ
ย
เมียร้างผัว ครอบครัวไทย มีแต่ความตายรออยู่ตรงหน้าเส้นทางไปยังทุ่งสัมฤทธิ์ คือเส้นทางอันอำมหิต ที่เจิงนองไปด้วยเลือดไทย ข้าศึกเหิมเกริมทำร้าย ย่ำยีชีวิต
นอนอูแล้วในอู
เข้ามาหาย่าใกล้ๆสิ
เจ้าขา ท่านย่า
บุญเหลือ หน้าที่ที่ย่าจะมอบให้เจ้าไปทำนี้ มีสำคัญยิ่ง ต่อความเป็นความตายของชาวโคราช บทบาทของเจ้า จะกำหนดอิสรภาพของพวกเราทุกคน
ค่ะท่านย่า
ย่ารู้ว่ามันเสี่ยง หากพลาดนิดเดียว ก็จะถึงแก่ชีวิตได้ แต่ชีวิตเดียวของเจ้านี้ จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของโคราช จงทำหน้าที่ของเจ้าให้ดีที่สุด จงภาคภูมิใจว่า เจ้าได้รับมอบหมายให้ทำงานที่สำคัญที่สุดในค่ำคืนนี้ ทุกชีวิตของคนโคราช ขออธิษฐานให้เจ้า จงสำเร็จในงานที่ได้รับมอบหมายนี้เถิด
บุญเหลือรับคำพรนั้น
<laughs> คิดได้แล้วเหรอจ้าน้องสาวจ๋า ดีจ้า <laughs> มาขอพี่กอดอีกทีนะจ๊ะ <laughs> แหมชื่นใจ <laughs> หอม <laughs> ฮ่าเราดีนารีสวย <laughs> เนี่ยถูกใจเอาดื่มไว้พวกเราดื่ม
เสียงหัวเราะแห่งความสุขของข้าศึกใจโฉด ดังแว่วสะท้อน ถึงใจที่ทุกข์ระทม ของคุณหญิงโม ซึ่งรอคอยสัญญาณศึกจากบุญเหลือ โดยเมื่อมอมเมาพวกข้าศึกศัตรูได้ทั้งสิ้น ก็จะส่งสัญญาณการบุกโหมโจมตีมาทันที คืนนั้น วันที่3 มีนาคม พุทธศักราช 2369 ด้วยหน้าที่ที่ได้รับ แม้ว่าจะต้องฝืนใจ ให้ข้าศึกลวนลาม บุญเหลือ และเหล่าสาวงาม จึงต้องยินยอม และปรนเปรอ ให้เหล่าข้าศึกใจทมิฬ จนพวกมันหนำใจ และพากันเมาไม้ หลับไหลไม่ได้สติ นอนกายเกยกันอยู่เกลื่อนกลาด บุญเหลือ จึงค่อยๆขยับตัว ดึงดาบออกมาจากข้าศึก ด้วยมือที่สั่นระริกและใจที่เต้นรัว เพราะเกิดมา บุญเหลือไม่เคยฆ่าฟันใคร แต่แผนครั้งนี้ เมื่อข้าศึกเมาไม้หลับไหล ให้ใช้ดาบแทงเสียให้ตาย แล้วจึงส่งสัญญาณศึก แต่ทว่า
เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย หน่อยนะ อีอสรพิษ มึงเด้ง มึงคิดจะฆ่ากู
เพื่อชาวโคราช เพื่อความเป็นไทย ชีวิตนี้พร้อมยอมพลี บุญเหลือ จึงตัดสินใจ ใช้คบเพลิงจ่อไปที่เกวียนบรรทุกกระสุนดินดำทันที เสียงระเบิดดังกึกก้องกัมปนาท และเสียงนั้น ดังก้องไปถึงคุณหญิงโม ซึ่งเข้าใจว่า นั่นคือเสียงสัญญาณจากบุญเหลือ จึงนำทัพผู้กล้าชาวโคราช มุ่งประกาศความเป็นไทย บุกเข้าโหมโจมตีข้าศึกด้วยการสู้ตาย การสู้รบของบรรพชนคนโคราชกับพวกข้าศึกเป็นไปอย่างดุเดือด ทัพโคราชทั้งสิ้น ต่างหลั่งเลือดรินชีวิต ถมวิญญาณประสานใจ หมายกอบกู้ศักดิ์ศรีความเป็นไทยให้กับแผ่นดิน ย่าโม ยืนหยัดประจันหน้ากับข้าศึกอย่างไม่หวั่นเกรง
กูจะสู้ กูจะขับผู้ข่มเหงรุกราน สู้เพื่อทวงคืนความเป็นไทยให้แผ่นดิน
ย่าโมออกศึก สร้างความฮึกเหิมให้ทุกผู้กล้า อีกทั้งยังมีทหารไทย ซึ่งนำโดยพระยาปลัด ได้ยกทัพมาสมทบบรรจบโจมตี ทุกคนจึง สู้ สู้ แลกกับน้ำตาของชาวไทยที่เจิงนอง และชีวิตของข้าศึกทั้งสิ้น ก็ถึงการแตกดับ ด้วยคมดาบของชาวโคราช และ ด้วยหัวใจแห่งความหาญกล้าของย่าโม ณเวลาตี 4ของวันที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2369 เสียงแห่งชัยชนะ ดังกึกก้อง เหนือสมรภูมิเลือดแห่งทุ่งสัมฤทธิ์ สถิตไว้เป็นวีรกรรมอันหาญกล้าของคุณหญิงโม และชาวโคราช ที่ร่วมกันประกาศความเป็นไทยให้กับแผ่นดิน ย่าง6 โมงเช้า อาทิตย์เริ่มทอแสงทาบขอบฟ้า แสงนั้น เสมือนขับไล่ความมืดดำแห่งรัตติกาล และฉายฉานให้เห็น ซากแห่งสงครามเหนือทุ่งสัมฤทธิ์
และความหวังอีกคราครั้ง และในคราบเลือด รอยน้ำตาของความยินดีนั่นเอง คุณหญิงโม เหลียวหาหลานรัก ด้วยความห่วงหาอาลัย เจ้าอยู่หนใดบุญเหลือ ต่างระดมกำลังกันค้นหาบุญเหลือ และในที่สุดของการค้นหา ท่ามกลางใจที่สั่นไหวของคุณหญิงโม
พบแล้วเจ้าค่ะ พบบุญเหลือแล้ว
จริงเหรอ บุญเหลือ
คุณหญิงโม ยิ้มทั้งน้ำตา เมื่อรู้ว่าได้พบบุญเหลือแล้ว ใจที่ตื้นตันหมายรีบไปประทับรับขวัญหลานรัก แต่ทว่า ภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้า คือร่างที่ไร้แล้วซึ่งวิญญาณของบุญเหลือ
โธ่ บุญเหลือ บุญเหลือหลานย่า บุญเหลือเอ้ย เราชนะแล้ว ชาวโคราชได้อิสรภาพแล้ว เราไม่ต้องเป็นขี้ข้าเขาแล้ว ความเสียสละของเจ้าครั้งนี้ แม้จะเป็นเพียงแค่ชีวิตเดียว แต่มันมีคุณค่าอันยิ่งใหญ่ที่สุดณทุ่งสัมฤทธิ์แห่งนี้ หลับให้สบายเถอะนะบุญเหลือ ขอให้ดวงวิญญาณของบุญเหลือ รับรู้ไว้ด้วยว่า คนโคราชทุกคน คนไทยทุกชีวิต จะจดจำความเสียสละของบุญเหลือในครั้งนี้ ไม่มีวันลืม และด้วยอานิสงส์นี้ จงโปรดนำดวงวิญญาณของบุญเหลือ ไปสู่สวงสวรรค์ด้วยเถิด ชื่อบุญเหลือ จะอยู่ในจิตใจของคนไทยทั้งชาติ วันเวลาจะผ่านไปกี่ร้อยปีก็ตาม วีรกรรมทุ่งสัมฤทธิ์ วีรกรรมของบุญเหลือ จะจารึกไว้ ในประวัติศาสตร์ชาติไทยตลอดไป
ที่สถาพรอยู่คู่ฟ้า คู่ความเป็นไทย และ คู่ใจชาวโคราช ซึ่งจะจดจำรำลึกประวัติศาสตร์ณ ทุ่งสัมฤทธิ์แห่งนี้สืบไป